พวกเธอสวยเฉยๆน้ำใจพวกเธอมันไม่สวย
เฮ้ย
ฉันสวยเฉยๆแล้วเธอสวยแบบไหน
สวยแบบมี signature สวยแบบ layer custom สวยแบบ 3J โบ
รู้จักหมดเจบงเจโบไม่รู้จักจินเล็ตเหรอ
รู้จักเจลบีไหมล่ะ
อุ้ย เอาอย่างนี้ไหมล่ะเธอแข่งกับฉันอีกแมตช์หนึ่งไหมล่ะ
ยังไง
อีกแมตช์อีกแล้วเธอจะแข่งอะไรกัน
แน่นอน เธอมาแข่งปะทะฝีปากกับฉันไหมล่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนะ แต่ละคนเนี่ย
Flower
เธอเป็นนักกีฬาวอลเล่แทนที่จะแข่งแบบท้าตีบอลเล่นบอลเล่ตบอะไรกันไม่มีสักอย่าง
เฮ้ยโค้ชเคยลงสนามป่ะเวลาเจอฝั่งหนูมันปากดีใส่อ่ะโค้ชจะให้เรายืนอมอะไรอยู่อ่ะเราก็ต้องด่าสู้มันป่ะโค้ช
จริง อ่ะ ปะทะฝีปากใช่ไหม
ใช่
งั้นครูจับเวลานะใครเริ่มก่อน
ให้เขาเลยค่ะ
โอเค
เขาว่าสู้ๆ
ถ้าพร้อมแล้ว
อุ้ยเห็นหน้าแล้วหิวมะม่วงมากเลยอ่ะไม่น่าชื่อเชอร์เบตนะคะ
<laughs> ก็ดีแล้วนี่ทำไมไม่เอาพริกเกลือมาด้วยอ่ะ
ว้ายพริกเกลือจิ้มที่ไหนอะคะมาจิ้มกับอะไรเอ่ย
ที่บะคางฉันนี่ไง
ว้ายเขาไม่กินนะคะมะม่วงเน่าอ่ะ เขาไม่กินนะมะม่วงเน่าอ่ะมันกินไม่ได้ค่ะหนูมันบูด
เอกฉันท์ ผู้ชนะของแมตช์นี้
ฉันเห็น
Flower
ได้แก่
ใสๆ
Power
สตรอเบอรี่เชอร์เบตอีกแล้วครับ
เฮ้ย
ฮะ